สวัสดีค่ะที่ชันชื่อนางสาวจินธนสุทธิวิเชียนโชตรหัสนักศึกษา6702019305ในคลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานฟอร์มูลาสมาร์ทปิด366ในหัวข้อที่15เรื่องปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวด periodic ก่อนอื่นไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะดูที่เมนูรายงานทางบัญชี เราจะเลือกรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวค่ะจากนั้นนะคะเราจะเลือกเดือนค่ะเราเลือกเป็นเดือนมกราคมนะคะกด2025ค่ะกดตกลงถึงเดือนมกราคม2 0 2 5เช่นกันค่ะกดตกลงจากนั้นเลือกรหัสสินค้านะคะเลือกตั้งแต่อันแรกค่ะ จนถึงอันสุดท้ายประเภท export file จะเลือกเป็น pdf ค่ะกดที่ลูกศรมุมบนขวานะคะ กด yes ค่ะร้องขอรายงานสำเร็จค่ะกดปิดค่ะ,คะได้รับรายงานแล้วนะคะกดตกลงค่ะก็จะมาดูนะคะจะเห็นว่านะคะยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวมียอดอยู่ทั้งหมดก็คือ16,000บาทค่ะเรากดดาวน์โหลดนะคะ หรือว่ากดพิมพ์ก็ได้ค่ะเราสามารถพิมพ์ PDF ได้ค่ะกดปิดค่ะกดออกนะคะกลับมาที่หน้าเมนูหลักค่ะในระบบบัญชีและสินทรัพย์เหมือนเดิมค่ะดูที่เมนูรายงานทางบัญชีนะคะเลื่อนลงมาค่ะต่อมานะคะเราจะไปที่ปิดบัญชีค่ะ เลือกเดือนนะคะจะเลือกเป็นเดือนมกราคม2025ค่ะกดตกลงค่ะสมุดบัญชีที่บันทึกคือสมุดร,รายวันทั่วไปเราจะมาใส่คำอธิบายบันทึกบัญชีนะคะคำอธิบายบันทึกบัญชีค่ะเราพิมพ์ไปว่าปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดมค6หกแตดค่ะ เลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณีพิ i o d i ์นะคะกดปิดบัญชีอัตโนมัติได้เลยค่ะค่ะสินค้าสำเร็จรูปปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดมกราคม68ยอดเดบิตที่16,00 0บาทต้นทุนสินต้นทุนขายสินค้าปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดมกราคม68ยอดเดบิตที่7,000บาท และสินค้าสำเร็จรูปปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดมการาคม68เครดิตที่สอง0มบาทค่ะกดบันทึกได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ